สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กนะครับ วันนี้แอคมี Rugged Phone ตัวนี้มานะครับค่ายนี้ไม่ได้เอามาหลาย หลายเดือนแล้วนะครับ ก็จะเป็นปีแล้วเหมือนกันนะครับ คือ Blackview นะครับ รุ่น บี วี เก้าพันสาม นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับ จุดเด่นของเจ้า Rugged Phone ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็น battery phone นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือตัวนี้ มีอินฟราเรดนะครับ เอาไว้วัดในเรื่องของระยะนะครับ ความกว้างความสูงนั่นนู่นนี่นะครับ ก็สามารถที่จะวัดระยะได้สะดวกนะครับสำหรับใครที่ทำงาน สถาปนิกก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้มี สอง เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่เป็นไฟฉายกับเวอร์ชันที่เป็นเลเซอร์วัดระยะนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ อันนี้แกะกล่องมา test ให้กับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกนะฮะที่ฝากซื้อแล้วนะครับ ก็ข้างในนะครับก็มีในเรื่องของ user guide นะฮะเอามาให้ดูแบบรวดเร็วไวๆเลยนะครับนะฮะก็เป็น user guide นะครับที่เขาแถมมานะครับ มีตัวนี่ฮะตัวห้อยมาให้นะฮะแถมมาในกล่องนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มี pick นะครับเอาไว้แกะ ในเรื่องของสล็อตนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จนะครับให้มาถึง สามสิบสาม วัตต์นะฮะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบต หนึ่งหมื่นห้าพันแปดสิบ นะครับ เป็น Type C to Type C ด้วย เนี่ยฮะให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เนี่ยฮะในกล่องก็จะ stand standard ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ให้ Type C to Type C มาเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ และชาร์จถือว่าชาร์จได้เร็วกว่าตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไร หกสิบห้า วัตต์บางตัวที่เป็น Type C to ยู เอส บี ธรรมดาด้วยซ้ำนะครับอ่ามาดู body กันนะครับ คร่าวๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า รูปทรงใครชอบสไตล์ที่ออก robot หน่อยนะฮะ นะฮะก็จะแบบน่าจะชอบใจนะครับ ก็จะออกคล้ายๆกับ gaming phone เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ touch sampling rate ที่ สองร้อยสี่สิบ นะก็ถือว่า ให้มาแบบสำหรับคนที่เป็น gaming นะครับ Helio จี เก้าสิบเก้า เนี่ยรับรองว่า เล่นได้แน่นอนครับ อยู่ที่การตั้งค่านะฮะตัวนี้เป็นถาดซิมนะครับถาดซิมเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เป็น pick อย่างที่บอกนะใช้ตัวนี้แกะนะครับมันจะได้ไม่เล็บมันจะได้ไม่พังนะฮะ เนี่ยฮะก็เป็น สล็อตเนี่ยฮะเลือกเอาระหว่างสองซิมกับหนึ่งเมมนะฮะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวได้ขออนุญาตเอาเอาเอาซิมออกเลยก็ได้ครับตัวนี้นะฮะก็สามารถที่จะรองรับบ้านเรานะครับ เอ่อเครือข่ายบ้านเราได้ทุกเครือข่ายเลยนะฮะตัวนี้ก็เป็น shortcut key นะฮะ อย่างที่บอกนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้เป็นตุ่ม talkie walkie ได้นะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็นนะฮะ ที่ชาร์จนะครับ ไม่มี อ่าไทไม่มีรู headphone jack สามจุดห้า มิลนะครับอันนี้ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ต่อเอามาเองนะฮะเดี๋ยวดูที่ว่ามีไหมเนี่ยฮะไม่มีนะฮะเป็น Type C ธรรมดา นะครับแล้วก็ จุกก็ปิดไปอย่างนี้ตรงนี้เป็นรูลำโพงนะลำโพงนี่ดังมาก นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น fingerprint นะครับในตัวบวกปุ่ม power แล้วก็เป็นปุ่ม volume บวกลบอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือ signature ของเขาเลยนะฮะตรงนี้เป็น เซนเซอร์อินฟราเรดนะครับตรงนี้นะครับเอาไว้วัดระยะนะครับ บางเวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันเดี๋ยวเวอร์ชันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชันที่ใช้ วัดระยะแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็น เฉพาะไฟฉายนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้ นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กล้องนะครับใช้เซ็นเซอร์ซัมซุงเลยนะครับกล้องหลังนะฮะห้าสิบล้านเมกะพิกเซลนะครับเซ็นเซอร์ซัมซุงนะครับ จี เอ็น วัน นะครับตัวนี้ถือว่าถ่ายรูปได้ดีได้สวยด้วยตัวนี้นั่นคือ เป็นข้อ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของเจ้าตัว Blackview บี วี เก้าพันสามร้อย ตัวนี้นะครับแล้วก็เล่นเกมถ่ายรูปเนี่ย แบตอึด ใครที่ไม่ได้บายน้ำหนักตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเอาไปเป็นข้อพิจารณาในการใช้มือถือที่จะไปเล่นเกมแล้วก็ เป็น rugged phone แล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะครับโดยส่วนตัวจะชอบในเรื่องของงานถ่ายรูปและวิดีโอมากสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับอ่ะประมาณนี้ โอเคครับผมมาว่าถึงสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Blackview บี วี เก้าพันสามร้อย ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ มากับ ซี พี ยู ที่เป็น Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับสถาปัตยกรรมที่ หก นาโนเมตรนะครับก็ใส่มาเต็มเลยนะครับแรมที่ สิบสอง รอมที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับสามารถที่จะ expand RAM ได้ถึง ยี่สิบเอ็ด จิกเลยทีเดียวนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะอยากเพิ่มอยากไม่เพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ตรงนั้นนะแอดคิดว่าไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่นะครับเอากันแบบตรงๆนะครับซึ่งในเรื่องของการเพิ่มแรมนะครับในตัวนี้นะครับก็เหมือนกับการเอาพื้นที่ของรอมเนี่ยมาช่วยเสริมเท่านั้นเองนะครับก็จะมีความเร็วขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับไม่ได้ว่ามากมายอะไรนี้ก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะครับหน้าจอที่เป็น แอล ซี ดี นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น แอล ซี ดี นะครับ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับแต่ว่าสามารถที่จะสู้แสงได้อย่างแบบโอเคเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันเป็นเทคโนโลยี Generation สาม แล้วนะครับ L L แอล ซี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับมากับกระจกที่เป็น Gorilla Glass ห้า นั่นเองนะครับแรม ความเร็วนะครับอยู่ที่ แอล พี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็ให้มาเต็มๆเลยสำหรับ Helio จี เก้าสิบเก้า ตัวนี้นะฮะในเรื่องของการเล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้สบายๆเลยนะฮะในเรื่องของเจ้าตัวของเขาเองนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ได้หมายเรื่องน้ำหนักอะไรเนี่ยแบต หมื่นห้าพัน มิลลิแอม หมื่นห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมเนี่ยเขาเคลมว่า standby ได้ เจ็ดสิบ กว่าวันนะครับ ก็ตีไปสักเท่าไหร่ สองเดือนกว่าๆนะครับ ประมาณนั้นเองนะครับ ในเรื่องของ standby นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นกันทุกวันทุกวันประมาณนี้นะก็อยู่ที่ สาม วันนะครับ ในเรื่องของการชาร์จนะครับ ก็ไม่ต้องชาร์จนะครับ ก็เหมาะกับสาย camping สายอะไรอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ ที่เป็น คนที่เล่น Rugged Phone นะครับ ก็จะต้องมีตัวนี้ไว้เป็นมือถือสำรองนะครับ หรือใครจะเอาเป็นมือถือหลักก็ไม่มายนะครับ ถ้าไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่ได้แคร์เรื่องน้ำหนักประมาณนั้นเองนะครับผม โอเคผ่านป้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน อ่าโอเค เรามาดูในแบบที่เป็นเราเลยดีกว่านะครับ มาดูพื้นที่ความเร็วการจัดเก็บภายในนะครับ นี่ Handle Base นะเราดูซิว่ามันจะประมาณไหน ยู เอฟ อ่า สองจุดศูนย์ หรือเปล่า หรือแค่ อี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ แต่วิ่งประมาณนี้น่าจะเป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปพร้อมกันเลย นี่อ่าถือว่าไวนะฮะ โอ้แปดร้อย กว่านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ยู เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ เอาง่ายๆ น่าจะเป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง ไปถึง ยู เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่า Sequential Read อยู่ที่ แปดร้อย นะฮะ แต่ว่า Write เนี่ยจะต่ำมากเห็นไหมฮะ สองร้อย กว่านะฮะ ถือว่าอันนี้น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ อ่าเรามาดู จี พี เอส กันเลยดีกว่าว่าประมาณไหน นี่ จี พี เอส อ่า ตอนนี้เปิด Wi-Fi แล้วนะครับ อี วี Use มา แปดแปดเจ็ดเจ็ด อ่า ภายในระยะเวลา หนึ่ง นาที จะถึง สามสิบ ไหม อ่า สิบเอ็ด ละ สิบสี่ ละ สิบเจ็ด ละ สิบแปด สิบเก้า อี วี ยี่สิบเอ็ด แล้ว โอเค อย่างเงี้ยเราเดาเอาได้นะครับ ก็ถือว่าเข้าขั้นดีนะครับ แต่ว่าไม่ถึงดีมากนะครับ ตอนนี้ ก็ผ่านไปเกือบ จะถึง หนึ่ง นาทีแล้วนะฮะ ยังไม่ถึง สามสิบ นะฮะ แต่ว่า อินวิว ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยถือว่ามาเยอะและมาครบนะฮะ ถือว่าเข้าขั้นดี แต่ว่าไม่ได้ถึงก็ดีมากเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ผ่านไปเรามาดูในเรื่องของอะไรล่ะ multi-touch เท่าไหร่ ห้า หรือ สิบ อ่า สิบ จุดเลยเพราะเขาเคลมว่า สิบ จุดก็ต้องประมาณนั้นนะครับ ก็ใครที่เล่นเกมน่าจะ ชอบนะฮะ ในเรื่องของเซนเซอร์ล่ะ เซนเซอร์เป็นไงกันบ้าง โอ้ เซนเซอร์ถือว่ามาครบเลยนะครับ gyro มาแบบลื่นๆ แล้วก็มี pressure sensor ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เพราะปกติเนี่ย ถ้าตัวไม่ครบเนี่ยก็จะไม่มีตัวนี้นะครับ pressure sensor เนี่ยนะครับ แสดงว่าต้องมี pedometer แบบวัดระยะความสูงจากระดับน้ำทะเลแน่นอนนะครับ เดี๋ยวต้องไปดู อ่ะ เรามาดู touch sampling rate เขาเคลมว่า สองร้อยสี่สิบ อ่ะ ก็จริงๆนะครับ ถ้าอันนี้ นะครับเอา หกสิบ ไปลบมันก็จะเหลือ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยฮะเพื่อนๆจะเห็น นี่ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเอาไป เข้าใน คอมแล้วก็ไปวัดในคอมให้มันยุ่งยากอ่ะมาดูในเรื่องของจับ Wi-Fi นะครับ สีเขียวไม่ต้องไปดูดูสีเหลืองว่าถึง เกินเจ็ดไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าตัวแดงอีกสองถือว่ารับ Wi-Fi ได้ดีมากๆนะครับ ตรงนี้นะฮะเพราะว่าเขียวเนี่ยมันมันมันอยู่ใกล้อยู่แล้ว เรามาวัดกันที่ตัวแดงกับตัว อ่าเหลืองนะครับ ว่าถ้ามันเกินเจ็ดนี่ก็ถือว่า รับ Wi-Fi ได้ดีนะครับ ประมาณนั้น โอเค ผ่านไปแบบรวดเร็วนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่เป็นเรานะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ยู ไอ Interface นะครับ System ข้างในก็จะมีสีสันสวยงามตรงนี้เลยนะครับ มีจุดเด่นอะไรไหมนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นก็จะเหมือนกับ Rugged Phone ทั่วๆไปนะครับ มี Android Auto นะครับ เพราะว่าเป็น Pure Android นะครับ ครอบทับด้วย Duke โอ เอส นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เป็น โอ เอส ของเขานะครับ เป็น โอ เอส Duke โอ เอส ว่างั้น นะฮะ ก็ ก็ดูเหมือน Pure นะครับ ก็ไม่ได้เหมือนกับครอบทับอะไรมากมายนะฮะ เดี๋ยวลองดูซิ เนี่ยฮะ อืม มากับ Android สิบสองนะครับ ก็จะดูนี่ฮะ Duke โอ เอส นะครับ เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะฮะ ก็ เนี่ยฮะ แรมก็สามารถที่จะบวกเข้าไปได้อีก เจ็ด หรือเท่าไหร่นะก็แล้วแต่นะ เพิ่มไปสูงสุดถึง เก้า เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่า ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอและรูปภาพกัน
โอเค เรามาดูลมลำกล้องนะครับของเจ้า Blackview บี วี เก้าพันสาม นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Night Mode นะฮะ Night Mode ก็สามารถที่จะถ่ายได้ สาม ระยะเลยทีเดียว มุมกว้าง มุมธรรมดา แล้วก็มุม สอง เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็สูงสุดได้ถึง สี่ เอ็กซ์ นะครับ ในการซูมนะฮะ วิดีโอก็เหมือนกันนะฮะ ก็สามารถถ่ายได้ทั้ง สาม ระยะเลยนะครับ แต่ว่าในการ อัดวิดีโอที่มุมกว้างเนี่ยต้องเลือกมุมกว้างก่อนแล้วค่อยค่อยกดนะครับ ถ้าไปเลือกมุมนี้ มุมธรรมดาแล้วก็กด อัดถ่ายเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะกลับมามุมกว้างได้ นะครับ ในโหมดรูปภาพนะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีในเรื่องของ เอช ดี อาร์ นะครับ มีในเรื่องของ ตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรตั้งค่านะครับต่างๆนานาเนี่ยฮะ ที่เพื่อนๆจะเห็น ก็สามารถที่จะตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลย มีโหมด Beauty ได้เลยนะครับ โหมด Beauty เนี่ยตรงนี้แอคชอบมากนะครับ สามารถมี เอ ไอ นะครับ ให้เราทำได้นะฮะ เลือก เอ ไอ หรือจะเลือก Beauty นะฮะ อยู่ที่เรานะครับ ถ้าเลือก Beauty ก็สามารถที่จะปรับเนี่ยความ ขาวความกระจ่างนะครับ ความ สลิมนะฮะ หน้าเล็กนะครับ ตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะ เซตค่าได้นะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นๆนะครับ ก็จะมีโหมด macro มี slow motion มีโหมด pro โหมด mono แล้วก็โหมด portrait นะครับ เสียดายที่ไม่มี time lapse นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ slow motion ก็ได้นะครับ มีโหมด macro มี panorama มีโหมด pro ดูซิว่าโหมด pro สามารถที่จะ ตั้ง speed shutter ได้อย่าง อ่าโอเคไหมอ่าก็ยังเป็นกิมมิคอยู่นะครับ speed shutter ยัง ยังใช้ ROM ตัวเก่าอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ เดี๋ยวนะ ได้ไหม แป๊บหนึ่ง เห็นไม่ชัด เดี๋ยวดูดิ อ่าโหมด pro อืม อ๋อ ตั้งได้ครับ เนี่ยฮะ เพื่อนๆจะเห็น อ่า ไม่ได้กิมมิคนะฮะ ก็ถือว่าสามารถที่จะ ตั้ง speed shutter ได้แบบจริงๆจังๆเลย โอ้โอเคเลย <laughs> เพียงแต่ว่า รูปลักษณะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอันเก่านะ มันเลยทำให้เข้าใจผิดนะครับ โอ้ดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตั้ง speed shutter ตั้งโฟกัสได้นะครับ นี่ค่า exposure เนี่ยฮะ ได้ นะครับ ตั้งค่า ไอ เอส โอ ได้ แล้วก็ white balance นะฮะ โอเคเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของ ROM กล้องตัว Blackview บี วี เก้าพันสาม โอเค test วิดีโอกล้องหลังนะครับ Blackview บี วี เก้าพันสาม นะครับ ก็หลังจากที่ test ในเรื่องของภาพและเสียงนะครับ โดยเฉพาะภาพและเสียงเนี่ยถือว่าแบบ ถูกใจคนที่ชอบความดังนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีมิติอะไรแบบ เขาเรียกว่าอะไร แบบต้องแบบมีมิติมีความ ฟังแล้วจ๋าอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่รับรองว่าโดยรวมๆเนี่ยในการถ่ายวิดีโอเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยกล้องหลังเนี่ยถ่ายได้ทั้งหมดเนี่ย สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค เลยทีเดียวนะครับเนี่ยแล้วก็ real time ในการซูม นะครับได้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเป็นเลนส์มุมกว้างได้ด้วยนะฮะแต่ว่าเลนส์มุมกว้างถ้าจะอัดวิดีโอนะฮะต้องเลือกเลนส์มุมกว้างก่อน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็กดถ่ายนะครับ ถ้ายังไม่ได้เลือกนะครับ มันก็จะได้แค่ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ประมาณนั้นเลยนะเพื่อนๆจะเห็น ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ แสงเสริงอะไรที่ได้แล้วก็สี นะครับ แทบที่ไม่ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เสียงที่ออกจากลำโพงตัวนี้นะฮะ หลังจากที่อัดวิดีโอเนี่ย ถือว่าดังแล้วก็มี มีความชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่าเสียงจะไม่มีมิติอะไรมากนะฮะ แต่ว่าความชัดเจนความดังเนี่ยถือว่า สะใจแน่นอนนะฮะ แล้วก็ดูรายละเอียดของภาพนะฮะ ดีเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ test วิดีโอกล้องหน้านะครับ Blackview bv เก้าพันสาม นะครับ ก็ ถือว่าตัว Blackview bv เก้าพันสาม ตัวนี้ทำในเรื่องของ ROM กล้องออกมาได้ดีจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้อัดที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ frame rate per second นะครับ ที่แรกบอกว่าดีเพราะว่าดูจากสีสันที่ให้มาครับสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นกล้องจ๋าอะไรนะครับ แต่ว่าเนี่ยฮะดูในเรื่องของความคมของภาพแล้วสีสันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบจบในการถ่ายทีเดียว แล้วก็คิดว่าไม่ต้องแต่งอะไร แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของวิดีโอกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆจะเห็น นะฮะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแน่นอนครับ มันไม่มีการสั่นอยู่แล้วในเรื่องของ อ่า rugged phone นะครับ แต่โดยรวมๆเนี่ย overall เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้มืดอะไรเลยนะครับ เนี่ยฮะทั้งย้อนแสงทั้ง Dynamic Range ดีมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้
โอเคครับผมและนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเจ้า Blackview บี วี เก้าพันสาม ตัวนี้นะครับแล้วเช่นเคยนะครับถ้าอยากให้แอดมีรีวิวดีๆอย่างนี้นะครับมีมือถือแปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้เป็นข้อพิจารณากันนะครับก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งก็ได้ยิ่งดีนะครับจะได้เจออะไรได้ทันท่วงทีนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากซื้อมือถือนะครับก็สามารถที่จะกดตามลิงก์ข้างล่างนะครับ description ข้างล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มาที่ extramobile นะครับสอบถามกันได้เลยนะครับแนะนำนะครับว่าให้แอดไลน์มาที่แอดโดยตรงนะครับวิดีโอคอลกันดูเห็นหน้ากันเลยอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ชั่วโมงนี้มันจะได้ปลอดภัยนะครับประมาณนั้นเลยนะครับมีอะไรคุยกับโดยตรงแอดเองเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรสวัสดีครับ